สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำนี่ครับขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนครับนี่ครับปลาแซลมอนครับ เราจะทำปลาแซลมอนให้สุกนะครับ จะเอาไปต้มก็ได้นะครับ แต่เรา เดี๋ยวอันนี้คุณแม่เอามานึ่งนะครับ จะได้คงรสชาติหวานๆไว้นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาสุกพักหนึ่งครับนึ่งใส่ซึ้งเนี่ยนะครับ สุกเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรา
อืม
จะตักแยกเนื้อออกมานะครับ ไม่เอาหนังนะฮะ จะมีก้างก็แยกก้างออกนะครับ
อืมเดี๋ยวดูนิ้ว
เราแยกเนื้อออกมาแล้วเราจะเอาไป ปั่นกับน้ำพริกนะฮะ เดี๋ยวเราแยกเนื้อกันก่อนครับ นะครับ เราก็เอาเนื้อปลานะครับ มาใส่เครื่องปั่นนะครับ เดี๋ยวจะปั่นกับน้ำพริกแกงเผ็ดนะฮะ นี่นะครับ ใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ เนื้อปลานี่พยายาม เอาก้างออกด้วยนะครับ เดี๋ยวตำคอ วันนี้เราใช้ปลาแซลมอน 1 โลนะครับ แล้วก็พริกแกงนะครับ 1 ขีดนะครับ เดี๋ยวจะปั่นให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ ถ้าปกติเป็นปลาช่อนอะไรพวกนี้ก็ ส่วนใหญ่จะ ตำกระชายใส่ลงไปด้วยครับ ดับกลิ่นคาวนะครับเดี๋ยวเราปั่นกันก่อนครับ นะครับ เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักขึ้นใส่หม้อครับ เดี๋ยวจะนำไปเคี่ยวกับกะทิครับนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเคี่ยวกับกะทินะครับ กะทิเราใช้ 500 มิลนะครับ วันนี้ เราก็ยังไม่ต้องใส่หมดครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆจนแตกมันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่กะทิส่วนที่เหลือนะครับ นี้ใส่ไปสัก 250 ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งเตากันครับ
แค่นี้ก่อน
นะครับ เราก็มาตั้งไฟเลยครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะฮะ เราเติมน้ำล้างเครื่องปั่นลงไปหน่อยก็ได้นะครับ เสียดายปลาแซลมอนนะครับ เดี๋ยวก็จะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆครับ จนกะทิแตกมันครับ ใช้เวลาสักหน่อยครับ นี่นะครับ แดงสวยงามมากครับ เดือดปุดๆแตกมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปรุงรสครับ จะใส่น้ำปลาอะไรหน่อยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวตักเสิร์ฟกันครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาจัดจานเสิร์ฟนะครับ ก็ ทานกับขนมจีนครับ มีใบแมงลักนะครับ แล้วก็ ผักกาดดองนะครับ ส่วนนี้เป็นหนังปลาแซลมอนครับ ผมโรยเกลือแล้วทอดกรอบนะครับ ทานอร่อยๆ เป็นของแก้มเล่นครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สำหรับขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนครับ สวัสดีครับ